เปิดภาพล่าสุดน้องปุณลูกชายนุสบาปุณณกันต์หล่อเท่เกินต้าน เรียกได้ว่ามักจะออกมาเผยโมเมนต์อบอุ่นของครอบครัวให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่เสมอสำหรับสาวนุสบาปุณณกันต์ที่ปัจจุบันลูกชายคนโตน้องปุณณกันต์ยังหล่อเก่งไม่แพ้คุณพ่อและในช่วงนี้น้องปุณเลือกเรียนระดับมหาวิทยาลัยเจ้าตัวยังสามารถสอบติดสามารถเข้าเรียนต่อแพทยศาสตร์รามาธิบดีได้อีกด้วยแถมยังได้รับจดหมายตอบรับเข้าเรียนต่อทางด้านแพทยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยวอชิงตันในสหรัฐอเมริกาทำเอาคุณพ่อและคุณแม่ถึงกับภูมิใจในตัวลูกชายสุดๆไปเลยแหละค่ะ ล่าสุดน้องปุณได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมไปเที่ยวยังต่างประเทศหลังจากที่เรียนมาหนักงานนี้ต้องบอกเลยว่าน้องปุณนั้นดูหล่อเท่สุดๆไปเลยหล่อไม่ไหวผอมลงมากมุมไหนก็เป๊ะ